มะลิฉีนี่ไม่ให้มะลิหนูมะลิกินนะคะ ก็ใช้กดตามให้มะลิหน่อย
เจ
งุน
โอ้เจ เจเล่องุ่นไซไซเจเล่องุ่นเอามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย โอ้สวยๆน่าดูน่า
นี่
น่าอร่อยมากนะคะ
นี่
โดย สีสีสีเหมือนเหมือนส่งเลยค่ะ เอา
ส้ม
โอ้สีเหมือนส่งคุณหนูมะลิเลย สวยๆน่าดูนะคะ
นี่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 องุ่น
เจเล่องุ่นใช่ไหมล่ะ
เจเล่ นี่นี่องุ่นสีเขียวนี่องุ่นสีน้ำเงิน
โดย โดยเจเล่องุ่นใช่ไหม
จะเจเล่องุ่น
อ๋อใช้เปิดเปิด เปิดทานให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เปิดเนี่ยเปิดได้ไหม
กระต้า
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บหนังลงหนังลง เดี๋ยว อ่ะอ่ะ ทานให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อืม เก่งมากคุณมาลี
มันเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็น อืม อร่อยไหมคะ
เลย
โอ้
นี่
เย็นเย็นด้วย
มัน ยืนอยู่
เหมือนวุ่นวุ่นเลย ไม่ใช่ว้าวุ่นนะคะ วุ่น รสชาติเป็นยังไงคะ
หวานอ่ะ
โอ้โห หวานกลมกล่อมไหมล่ะ
ต้มก็มา
อ๋อ อร่อยมากเลย
เขาเขาบอกว่าจริง
เขาบอกว่าจะได้
เขาบอกว่า เขาบอกต้องดูตีนเขาเขาต้องว่า กวี
โอ้ยเหี่ยเลย เลอะเลย
มีนะ
<laughs> บีบกินวะล่ะ ดูดแล้วก็บีบเลย
มีเชดู
ไม่เป็นไร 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 เอาแนม ดูกล้อง โอ้ อร่อยไหมคะ
อะไรนี่
โอ้ รสชาติเป็นยังไง
หวาน กอง
หวานกลมกล่อม อ้าวจ้อยผมให้หน่อย
อืม
จ้อยผม
จอยขม
โอ
อันต้ อยผม
จ้อยผม ผากซ่องหน่อย ผากซ่อง
กดช่องกดตามให้บลินะ
เอาเงยหน้าขึ้นมา กดกดยัง
กด กดแชร์กดตามให้ชุงกิ้งให้บลินะเยนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายกดกดนุ่งกิ้งข้างในบลิที่มานะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ่าอ่าถูถูดีดี เดี๋ยวป้องก่อนตีป้องก่อนตัวนี้ป้องก่อนสวัสดีค่ะ ดูดีดี
สวัสดีค่ะ
ป้องดีดีถูถูดีดีไว้นะมา
ดู
โอ้บ๊ายบายจุบละ โอ้ย ขอบคุณนะคะ